เองก็ ก็เอาควายจากต่างประเทศมาปรับปรุงพันธุ์เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นความร่วมมือกันนะครับ ผมคิดว่าทุกอย่าง มันสามารถที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูล และก็พัฒนาสิ่งที่ดีที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจของเราได้นะครับ ผมคิดว่าคนเลี้ยงควายวันนี้เท่าที่ดูนะครับ ทุกคนก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข นะครับ
อะไรครับ
มีความรู้สึก ผูกพันจริงๆนะครับ ผมคิดว่าถ้าไม่รักคงไม่ขนาดนี้ หลายท่านมาจากพิษณุโลก หลายท่านมาจากปราณบุรี หลายท่านมาจากเพชรบุรีนะฮะผมไม่แน่ใจว่าไกลที่สุดจากที่ไหน แต่มาทั่วสารทิศนะครับ แล้วก็ควายด้วยตัวเล็กๆนะครับ ไม่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้นะครับ อันความ ทุ่มเทความตั้งใจที่ท่านมาร่วมงานวันนี้ ผมคิดว่า มหาวิทยาลัยเกษตรศิลป์รวมทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รู้สึกซาบซึ้งนะครับ ต้องต้องขอบคุณพวกท่านจริงๆนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีครั้งต่อๆไปก็จะได้รับความร่วมมือในการที่จะมาร่วมกิจกรรมเหล่านี้อย่างพร้อมเพรียงเช่นเดียวกัน และจะเห็นวิวัฒนาการของควายไทยเรานะครับ ที่ดีขึ้นตามลำดับ วันนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญนะครับ เพราะว่า ครั้งแรกที่มหาลัยจัดเราก็มีถ้วยรางวัลธรรมดาเป็นถ้วยของมหาวิทยาลัย แต่ปีนี้ ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราช